สวัสดีครับ ผมชื่อมีนครับ
ชื่อเบสครับ
ชื่อไผ่นะคะ
ชื่อพันธ์ค่ะ
จีจ้าค่ะ
ชื่อกอรี่ค่ะ
พาวค่ะ
พลอยวาวค่ะ
ชื่อเล่นน้องนิวครับ
มาจากสตรีวิทยาสองครับ
จากสาธิตมนครับ
มาจากโรงเรียนโพธิสารพิทยากรค่ะ
มาจากโรงเรียนเบญจมาราชาลัยค่ะ
มาจากสตรีวิทย์สามค่ะ
สตรีวิทยาสองทั้งคู่เลยค่ะ
สตรีวิทยาสองครับ
เอ่อมาทำวีซ่าวีซ่าประเทศอังกฤษครับ
ประเทศอังกฤษครับ
ก็หนูมาทำวีซ่าของอังกฤษ
ประเทศ
อังกฤษค่ะ
อังกฤษ ไปประเทศอังกฤษค่ะ
อังกฤษค่ะ
อังกฤษครับ
เอ่อประเทศอังกฤษมีการศึกษาที่น่าเรียนรู้แล้วก็ได้ศึกษาเกี่ยวกับบุคคลที่นั่นด้วยครับว่าเป็นยังไงบ้างอะไรพวกนั้น
อยากไปลองเปิดประสบการณ์ดูครับ ยังไม่เคยไปต่างประเทศครับ
เพราะว่าสนใจประเทศนี้มาตั้งนานแล้วค่ะ แบบว่าเห็นแบบมีแต่คนบอกว่าสวยมากแล้วมันดีมากเลยอยากไปค่ะ
อยากไปแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมเขาค่ะ แล้วก็เห็นคนบอกว่ามันดีมากก็เลยอยาก
เพราะว่าอังกฤษเป็นเมืองในฝันของหนูแล้วก็พอเห็นในโซเชียลว่าอังกฤษมันสวย แล้วก็ชอบทีมฟุตบอลของอังกฤษด้วยค่ะ ก็เลยอยากไป
อ่าพ่ออยากให้ไปรู้วัฒนธรรมเขาค่ะ
อ่าเห็นมันน่าสนใจดีเลยอยากลองไปครับ
คุณครูที่โรงเรียนแนะนำให้ลองไปดูครับผม
จากทางโรงเรียนครับมีประชาสัมพันธ์มาครับ
แล้วก็ที่รู้จักกับโครงการนี้ก็คือโครงการมาที่โรงเรียนแล้วก็สนใจก็เลยมาค่ะ
เพราะว่าเขาไปที่
ไปแนะนำที่โรงเรียนค่ะ
มาจากคุณพ่อค่ะคุณพ่อเป็นคนเจอแล้วก็เจอในโซเชียลแล้วก็มีว่ามีโครงการที่น่าไปมากๆก็เลยติดต่อกับคุณพ่อว่าอยากไปคุณพ่อก็เลยชวนให้ไปค่ะ
พ่อส่งมาค่ะ
อ่าได้รู้จักกับทางโรงเรียนครับ